สวัสดีครับผมพบกับผมโต้งสแตนเลส Channel อีกครั้งครับผม วันนี้พามาดูสินค้าอีก รายการหนึ่งของลูกค้าสั่งมาวันนี้ ตัวนี้จะเป็นไซส์สูง หนึ่งเมตร หรือ หนึ่งร้อยเซนติเมตร เป็นขาพับ ได้ เป็นขาสแตนเลส ตีนขาปรับระดับได้ เป็นเกลียวหมุน อยู่ข้างใน ตัวฐานเป็นพลาสติกแข็ง ตัวนี้จะเป็นกระดานเราเสริมมุมโต๊ะให้เป็นมุมกันกระแทก มุมพลาสติก เป็นปูพรมสีน้ำเงิน น้ำเงิน ออกฟ้าฟ้า ส่งงานวันนี้ให้ลูกค้าหนึ่งชุด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่ง เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง ลูกค้าท่านนี้เก็บปลายทางเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง เป็นไม้อัดหนา ยี่สิบ มิล ตราภูเขาเกรด เอ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะมีรู ทำรูให้บล็อกบล็อกใส่ขา เวลาสวมขาไปก็จะเข้ารู นี่ไม้อัดของเราครับผม ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ